สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย
สุขุสุคน
ไทยแน่เล่าน้ำครับผม
เอาล่ะตอนหน้าเก่า <laughs> อะไรเนี่ยนะ
วันนี้เราจะมาทำต้มยำไก่ครับ
คือว่า
ต้มยำอกไก่ครับผมนี่อกไก่เอามาเบิ่งส่วนผสมกันเลยครับ
ว่าแค่นั้นยังดังเลย
ทีนี้เราจะมาดู ส่วนประกอบ กันครับผม จะมีเห็ดครับผม เห็ดแล้วก็ข่า หัวสิงไข่ หรือตะไคร้อะไรครับ พริกขี้หนูสวนครับผม พริกขี้หนูแดงใบมะกรูด มะเขือเทศสีดาครับผมหอม แล้วก็อกไก่ครับผม จะไปหั่นแล้วก็ที่ ต้มกันเลยครับ เอาเลยครับท่านผู้ชม นี่ผมก็จะใส่น้ำกันแล้วครับ
แล้วโทรไปเมื่อเช้านี้งัวเงียงัวเงียอยู่มั้ง
น้ำจะใส่น้ำเสีย
ป้า
ไปปลายครับผมหนึ่งเสีย
ทีแรกเขาก็เข้าใจว่า นัดกินกับเขานะอย่าเพิ่นมามาแต่เช้านะเจ้าของบ้านเลย
ประมาณนี้ครับ สำหรับหนึ่งถ้วยครับผม
ค่ะ
เปิดไฟขึ้นรอสักครู่ ทีนี้เราก็มาใส่ข่าตะไคร้ครับผม
ขันได้บ่ม นำหน้าเพิ่นแล้วเนาะ
รากผักชีครับผมใส่ไปเลยครับ
เดี๋ยวออเดอร์มา เดี๋ยวจะมาใจเย็น
เห็ดก็ใส่ลงไปเลยครับ
เดี๋ยวออเดอร์มา
โอ้ยยังไม่ต้องรอของทอดเขาว่าอยู่
ครับ
ถ้าวันนั้นน่ะมีกบ
พริกครับจะใส่ ไม่เยอะครับใส่ลงไป อันนี้สำหรับหนึ่งถ้วย ต้มยำไก่น้ำข้นครับ ต่อมาเราก็เอาเนื้อไก่ลงไปครับ เนื้อไก่ลงไป
ไปสุบรถบ่เคยบ่บ่มีลมนะ
ใบมะกรูดหอมแดงมะเขือเทศครับผม
บ่ มีลมปั่น มีลม
แล้วเราก็จะมาปรุงกันครับผม
ใส่มา
น้ำมะนาว1
เอ้าโอ้ยหล่นตามแบบคงกินเยอะหาผัวเลย
2 ครับผม น้ำปลาครับ1 2 3ครับผมใส่แค่3
อยากกินของหวานบ่เนี่ย
ชูรส 1ช้อน
ร่างกายของตัวไทยขาดของหวาน
ครับ เปิดไฟขึ้นครับผม
ข้านี่เขาบริถือได้เนาะเห็นเนาะ เนาะ
ตักทั่ว
พักเนี่ยครับ
เสร็จแล้วครับพี่น้อง เป็นไง ต้มยำสูตร 1 2 3นี่นะครับ คลิปนี้ก็ต้นนี้แหละครับพี่น้องพบกันอีกคลิปหน้าสวัสดีครับผม